ที่นี่ยังคงเป็นป่าฝนในทวีปแอฟริกา ดินแดนแห่งความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต วันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวและน่ารักตัวหนึ่ง เอ๊ะ ตกลงยังไงกันแน่ เพราะเขาคืองูพิษที่มีลำตัวอ้วนสั้นมูทู่ หัวทรงสามเหลี่ยมชัดเจน ความโดดเด่นของพวกมันคือลวดลายที่สลับกันอย่างเป็นระเบียบสวยงาม จัดว่าเป็นงูพิษที่มีลวดลายงดงามที่สุดในโลกก็ว่าได้ แต่ภายใต้ความงดงามนี้กลับซ่อนความอันตรายเอาไว้ เพราะมันมีเขี้ยวพิษยาวถึงสองนิ้วเลย อีกทั้งพิษร้ายแรงของมันยังสามารถทำให้เหยื่อนั้นถึงแก่ชีวิตในเวลาอันสั้น ความแปลกอีกอย่างเขาก็คือ
Wow.
เพราะเขาใช้วิธีการเดินเป็นเส้นตรงกระดึบกระดึบอย่างกับหนอน ซึ่งมันแปลกกว่างูชนิดอื่นๆ ก็เพราะว่าตัวน้องเขาอ้วนสั้นนี่ไง นี่ไม่ได้บูลลี่นะ แต่เห็นแบบนี้บอกเลยว่าโคตรเพชฌฆาต พวกมันก็จะอยู่นิ่งๆ พรางตัว ให้เข้ากับใบไม้แห้ง และสิ่งแวดล้อมโดยรอบ หากคุณเดินไปไม่ทันระวังตัว มันก็จะแว้งกัดที่ขาเอา และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณโดนกัด คุณอาจจะต้องเสียอวัยวะกันเลยทีเดียว และที่ผมพูดมาทั้งหมดนั่นก็คือ งูกาบูนไวเปอร์ งูพิษที่มีเขี้ยวที่ยาวที่สุดในโลก และพบกันใหม่กับคลิปหน้า